ม
ก้อยเป็นหัวเลยมัน
พอได้เฮ็ดอันนั้น ไก่บิน
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่อง บี เอ็ม Channel นะครับวันนี้ส่วนพี่ส่วนน้องกินก้อยหอยนำกันครับผม
แม่นค่ะ
ก้อยหอยหัวใหญ่ๆเลยครับเนี่ยนี่
อืม
อุ้ยครับ
เต็มคาราเบล <laughs>
แซ่บครับพี่น้องครับ ผักเคียงเนาะ
ผักเครื่องเคียงมื้อนี้มีหลายอย่างค่ะ ข้าวร้อนร้อนจ้าพี่น้อง ผักเครื่องเคียง มีนี่ค่ะพี่น้องเคยกินบ่หมากติดต่อ ปกติมันจะติดกันอยู่จั่งซี้นะคะ หมากติดต่อ
อืม
มีหมากลิ้นไหม้ค่ะพี่น้อง มีแตงจ้ะ ถั่วค่ะ มาค่ะแซ่บแซ่บค่ะ
ไปครับ กินข้าวน้ำกันครับ
กินข้าวค่ะพี่น้องจ๋า
ก้อยหอยแซ่บๆ
ก้อยหอยเชอรี่ป๊าด
หัวใหญ่ๆครับ
อื้อหือ
บ่ได้กินเฮิงเนาะอืมอืมติดใหม่คมขังเลยเนาะ
อืม
ก้อยเป็นหัวเลยมันเต็มคาราเบลมาเลยใจ <laughs> ติดต่อพี่น้อง น้ำกระจาย มาได้ไกล มาแม่แม่
ยายกินข้าว
ลากมันตายเลย
ยายเชียร์มาอย่างเดียวเลย
มาแม่
เอาซุกก็ได้มาติดต่อ
อืม
แม่นเอา
แม่นเอาอยู่ใส่
หือ
ไม่ใช่ญาติ
หน้าห้องน้ำเนี่ยเบิดเนาะ มังกก
เป็นเละ
อืม
มังกกอันนั้นเนี่ย มาแม่ ได้เขา
โอ้ยก้อยหอยช่างมาหน่วยใหญ่กระโดด
เอา ก้อยเบิดหัวมัน
อืม
เห็นอยู่ในตู้เย็น
แต่เดี๋ยวมึง
เป็นมั้ย อืม เอา
ไปหลงที่จอ
ได้เขา พ่อไป
มันไปใส่หัง
เขาลงไปใจคาไฟเจ้าครับ ใจคาไฟเบียดอันนั้นมันแล้ว แซ่บบ่ยาย
นอนขึ้น นอนพันเลยกำใช้ยาง
อ๋อ สายยางเราเฮีย
อืม
ซื้อมายังบ่ทันได้ใส่อยู่ บ่ได้เห็นกับมามาให้ไม่เพิ่นในเด้อพี่น้อง <laughs> สาย
มาคืนตากับยายเด้อ
สายยางแม่ข่อยเฮีย
อืมใช้ยางดูดน้ำค่ะพี่น้อง
ไปหม้อเบิ่งเขาก็ ว่าคนในบ้านได้เก็บ
หม้ออีก <laughs>
อ๋อไปหม้อแล้วผูกก็ไปหอดบันดอนสมโฮงไปบันน้องไผ่มาบันตังแดดห้าตะกันตะกึน
บ่
อืม
เออมันก็ต้องมีคนเห็นแหละ สายยางม้วนบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้องมันเหี่ย
สายยางซื้อมาหมดแล้ว จะพันยา
สี่พันหา
อืม
อืมคันละใช้
ร้อยกว่าเมตร
ยังบ่ทันได้ใส่จักเทื่อ บ่ได้เก็บได้ก็มาคืนเด้อ เจ้าของเพิ่นถามหาอยู่ <laughs> ประกาศทางนี้ล่ะยาย
อืม
ว่าใครเจ้าว่าอัน ซุ่มเจ้าวิเคราะห์วิเข็นแล้วผู้เขารับไป ผู้เขาได้เก็บน่ะสิมีอันเป็นไปเราอ่ะ
อืม แม่นความเขาน่ะ
ข้อยก็เมื่อคืนก็ข้อยเป็นหยัง
เสียของเลย
เว้าคือกันเบิด
เสียของ เสียเขาเลยแม่ เฮียแล้วก็แล้วแม่เอ้ย นี่ก็เพิ่งตอด เพิ่ง
มันก็จริง
เลยเอาสด
แซ่บเนาะบักติดต่อยาย แต่บ่ทัน
บ่เปื่อย
อั่น ย่านั่นดอกเลาย่างกายคุมื้อ
บ่หนาน่ะอยู่ในมันอยู่เทิงพู้น
<chuckles>
ในกกมักตั้งกบเอาแหวนน่ะ
มักติดต่อ
เออเจ้าเอาไม้ไปแม่นเอาหวัง
อืม
อันคือว่าอยู่นั่น
ทางนี้ก็มี
ในอ่างน้ำเบิดแล้วมันอยู่ต่ำๆ
อืม หากินยากจ้ะพี่น้องหมากติดต่อ
อืม
ผู้เฒ่ามักมันอ่อนแข้ว
ยบแจ่วปลาเนาะ
อืม
พ่อกับข้องอยู่อีหลาดว่ะ
ฮะ
พ่อกับข้องอยู่แห้งแล้วแล้วแบบนี้ใช้ยางเหียเลยขึ้นไป
เอาเกี่ยวหยังกับสายยาง
เอาบ่มีหอดเงินขึ้นไป
หือ
ไปอยู่ในร้านก็อยากไปอยู่
ขายยาง
ร้านก็อยากไปเที่ยว
เติมน้ำ ผสมงัวกับพันหนึ่ง
อืม ตามนั้นแหละเนาะ เฮ็ดแนวใด
มาแล้วกู เอาไปเลยพันหาเลยเบิดไปเลยเหลือเงินสองร้อยหนึ่ง
มันขายอยู่รอบนึงพอดีแหละวันจันทร์เนาะ พอดีวันเสาร์อาทิตย์
ให้ผู้เกี่ยวข้าวเข้าปุ้ยวันเสาร์ วันที่สิบสอง
เสาร์ที่ฮอดเนี่ย
อืม มันฮอวันที่เก้า
หัวใหญ่ขนาด
มัน
ใครอยู่มันพออยู่
เนาะ
อืม ตบหึง
บักหอยใหม่ข้อยว่าแม่ ในนา
โอ้ยกลัวไปเทถิ่มเบิดแล้วนี่
อืม
อืมแต่เสียดาย
อย่าดอก
เขาขายกิโลหนึ่งห้าหกสิบพู้น
กิโลยาวอันนั้นเมียนสู้เห็นว่าเอามาเห็ดกิน
อันเด้นี่ อันนี้ล่ะ
จนเน่าถิ่มเบิด
ข้อยไปเลือกเอา
อันนี้ห้อยจุก
เนาะ
แกงไม่สิแกงใช่ไหม
แกงเห็ดหน่อไม้ เนาะ
หมอน้ำใหม่กูสู้ล่างเลยบอก ข้ายุสู้โจมมาเบิด
งอย่างอีพอหายเจ้า
มาว่านพอดีเอาควัน
หืมอีพอมาแล้ว
มาตักเอาพอดีพอมึงมาพอดี
อีพอมาแล้ว
เอาคนมา
เอ็มไปเอาแกงหน่อไม้แม่มากินนะไปอีพอมาแล้วแกงใส่ผักขา
ปู่บ่กินบักขาจ้ะพี่น้อง เพิ่นเมาหัว ปวดหัว อืม
มีสวนออกไปแล้ว
แกงเนาะ
ทำไมมาแกงหน่อไม้ใส่ทางนี้แหละใส่ผักขา
อืมด้วย ผู้ใดว่าทำไมถามอ่ะ
อืมแกงหน่อไม้ใส่ผักขา
อีพ่อบ่ว่า
กินเขา เอาก็ว่าเจ้าสิบ่มาง่ายมึงก็แกงหน่อไม้มันคือมาแต่เที่ยง
เอาผู้ขึ้นมาเดียวเหรอ
แต่แม่นสิเทย่านมันเทบ่แล้ว
อืม
แล้วมันนี่ซะ
อืม
ชั่วใหม่มีเสียไปเฮ็ดหาน
ครับ ไม้ไผ่กับไม้ ไม้แป้นสองอัน ไม้ปวก
เพื่อยาเฮ็ดจะบ่ลากมาเด้อ
ไม้ปวกกิน ไม้ไผ่ไปตั้งไม้ไผ่
เอาไปมุ่งเด้ซะ
สังกะสีหาสี่แผ่นสี่แผ่นแผ่นหรือหาแผ่น
จะบ่ลากมาเมียนเด้อเพื่อยา
อืม
เอาค่ะ
หมักแตงอ่อนอ่อน
ก็คือมันย่ายมันแกงแซ่บๆ
<laughs> เพิ่นมากินนำข้อย
ลุงยัง ขอน้ำปลาเนี่ย เอาไหม
ข้อยเฮ็ดให้เพิ่นกิน
ไปไปยังให้แก้วจำแตง
หน้าเขาปุ้ยมีน้ำพุ่นทั้งกลางถูกลงไปเบิ่งเบิดเลยทั้งขอกบ่มีปลาโบเบียโบเบียอยู่
อืม
เมื่ออันเขาแห้งเขาสิได้ปลาเขาจะเอาเกี่ยวหอนเกี่ยวซับ
มาไปลงนาก็ถือถุงไปนำแหล้วเนาะ
อืม เกี่ยวข้าวพร้อม
หน้าเขาก็มี
หาปลาพร้อม ได้อยู่แล้วเลยย้ายปลาขนาดมื้อน่ะข้อยลง พยายามมันแล่นอยู่กลางไหนาปลาคอไม่ตัวใหญ่
มันมันเป็นที่กูสิลงไปเบิ่ง ท่านในดับไพ่เขาเครื่องท่านเอาอยู่ เยี่ยมก็สิไปคือกันหมดเลย
ไป
ไป
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง <laughs>
ไปหมดนะแม่มื้อนี้นะว่าของแก่นไปจ่ายค่าไพ่
อืม
ไปจ้ะ
ไปคือมอไซค์ไป ตัวใหญ่น้ำมันแพง
น้ำกินก็เบิดแม่นพอมาแต่เว้นไปเอามา เหนียว มึงบ่ได้ขี่แต่ผู้เจ้ามึงบอก
โอ้ คัก
กูสิไปจัด
แซ่บ
เรียวลงเบิดช็อตเลย <laughs> อืม
อืม อ๋อคือบ่กินเบิดเนาะ
ไผ
อืม
อืมบ่เห็นเนาะ
เรื่องสามหัวบ่
อ๋อ
เสียดาย
เจอือหือ
คำเดียวเลย
โอ้มันจะว่าไง อือหือมันจำปากข่อย
เออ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 จะกัดกู
มันหยุมเดี๋ยวนะ
อ๋อจะกินซอสนะ อืม เบิ่งคือหน่อยนะแต่หัวมันแน่น
อืมหัวใหญ่
อืม อืม พอ
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ ก้อยหอยแซ่บๆกับผัก หลายอย่าง
อืม
จะได้กับฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงใจให้กับช่อง บี เอ็ม Channel ในด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ